สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AsuraPat นะฮะวันนี้มาอยู่ในเกม Plant vs Zombie Fusion Mod กันอีกตามเคยนะครับ โดยวันนี้เนี่ยผมจะมาทำความรู้จักกับน้องที่มีชื่อว่าน้องร่มไม้เซียนนะครับ ซึ่งน้องร่มไม้เซียนเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยนะฮะ และนี่นะครับคือหน้าตาของน้องร่มไม้เซียนเนาะซึ่งเอฟเฟกต์ต่างๆอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาไปอธิบายในตอนที่เราเล่นด่านกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้แบบละเอียดทียิบเลย และนี่นะครับก็คือ custom ที่ผมทำเอาไว้นะครับสำหรับน้องร่มไม้เซียนของเราเนาะซึ่งวิธีผสมน้องเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายเลยฮะก็จะมีโคมไฟใช่ไหมโคมไฟมี กระบองเพชรแล้วก็สุดท้ายครับ Umbrella Leaf มีแค่นี้เลยครับสำหรับการผสมน้องร่มไม้เซียนนะแล้วก็อย่าลืมตัวกันครับตัวกันที่ดีที่สุดของเรา ที่เราจะสามารถคิดได้นะฮะก็มีอยู่ตัวเดียว Obsidian Tall Walnut มีแค่นั้นเลยครับ อย่างแรกเลยผมขอกด slow ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะอธิบายเป็นฉากเป็นฉากเลยเนาะว่า น้องสามารถทำอะไรได้บ้าง น้องสามารถทำนู่นนั่นนี้ได้นะฮะก็อย่างแรกเลยวิธีผสมนะครับ วิธีผสมก็ง่ายมากฮะก็เราก็มีกระบองเพชรใช่ไหมเราก็มี Umbrella Leaf อย่าเพิ่งผสมกันนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ผสมกันนะ เพราะว่าเราต้องเอาโคมไฟมาใส่กระบองเพชรแล้วก็เอาโคมไฟอีกอันนึงเนี่ย มาใส่น้อง Umbrella Leaf เนาะแล้วก็ใช้ถุงมือวิเศษที่ทำได้ทุกอย่าง ดึงตัวไหนก็ได้ครับเนี่ยดึงตัวไหนก็ได้ระหว่าง2ตัวเนี่ยแล้วก็เอาฟิวชั่นกันป๊าบ มันก็จะกลายเป็นน้องร่มไม้เซียนของเราแล้วนะครับ ซึ่งเอฟเฟกของน้องร่มไม้เซียนเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยน้องมีพลังชีวิตที่ 1,000 ความเสียหายนะครับ300 ต่อวินาที รุนแรงมาก แรงมาก 300 ต่อวินาทีนี่ถือว่าแรงครับ แล้วก็น้องจะมีสิ่งที่เรียกว่าพลังงานสูงสุดนะฮะ พลังงานสูงสุดคืออะไรพลังงานสูงสุดคือด้านล่างครับ พลังงานสูงสุดเนี่ยตามที่ผมมองมันคือ เอาไว้ฮิวนะครับ เอาไว้ healing พืชที่อยู่ในระยะ ถ้าพืชตัวไหนได้รับบาดเจ็บมันจะฮิวที่ในระยะ3x3 เนาะซึ่งเอฟเฟกต์เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีนึงแล้วกัน ขอถางไปก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งคุณสมบัติพิเศษของน้องเนี่ยน้องสามารถโจมตีทางอากาศได้ และเมื่อน้องอ่ะโจมตีทางอากาศใช่ไหมความเสียหายจะคูณ3แรงมากครับ จาก damage 300 จะกลายเป็น 900 ทันทีเมื่อยิงตัวที่อยู่บนฟ้า และคุณสมบัติพิเศษต่อไปนะครับ น้องสามารถยิงลำแสงได้สูงสุด 4 เป้าหมาย โหดมาก 4 เป้าหมายคือสมมุติมีซอมบี้มา 4 ตัวใช่ไหมเนี่ยอันนี้ยิง 2 เป้าหมายแล้วนะครับ ตอนนี้คือคุณจะเห็นเส้นเป็น2แฉกเนาะสุดท้ายเนี่ยที่ผมบอกไปว่ามันสามารถรักษาพืชได้ใช่ไหมคือมันสามารถใช้พลังงานเพื่อรักษาพืชได้ โดยใช้พลังงานสูงสุด 10% ต่อครั้ง รักษาพืชที่บาดเจ็บมากที่สุด 2 ต้น ภายในพื้นที่ 3x3 พลังงานคืออะไรก็คือนี่ฮะ ไอ้ 2,000 ตรงนี้เห็นไหม ก็คือไอ้ 2,000 ตรงนี้นะฮะซึ่งพืชที่บาดเจ็บเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นพืชแนวหน้าใช่ไหมก็จะมีนี่แหละครับเดี๋ยวผมดึงมาให้ดูครับก็จะมีตัวนี้แหละ วอลนัทเดี๋ยวผมจะเอาวอลนัทไปให้มันกินหน่อยนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตทำเป็นจอใหญ่เลยแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ซอมบี้กินแล้วกันนะ เฮ้ยให้ตะมนกินก็ได้ครับสวย เดี๋ยวเราให้มันกินไปแป๊บหนึ่งก่อนนะฮะ มันไม่ตายหรอกเดี๋ยวขออนุญาตก๊อปปี้มาก่อนเพราะว่าตอนนี้เริ่มหนักแล้วครับ อ๋อผมลืมบอกว่ามันมีชาร์จกันด้วยนะเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเฮ้ย จะตายแล้วถอยถอยถอย นี่นะฮะมันจะรักษาเห็นไหม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเต็มทุกคนจะสังเกตแป๊บหนึ่งอ่ะคุณจะเห็นพลังงานของไอ้น้องร่มไม้เซียนมันลดใช่ไหมแต่มันก็สามารถ เพิ่มขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ ก็ มันเอาไว้สำหรับเอาไว้หลังทอวอนัทโดยเฉพาะเลยอันนี้คือดีมากเลยนะเนี่ย เอาไว้หลังทอวอนัทอย่างเงี้ยเนี่ยเอาไว้รักษาได้แล้วเห็นไหม รักษา3x3 ดีมากเลย ร่มไม้เซียนผมถือว่าเป็น โอ้ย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  โอ้ เมื่อกี้น้องรักษาแบบ real time เลยเหรอ เมื่อกี้เห็นตัวยิงไหม เมื่อกี้ตัวยิงมันยิงวอลนัทแต่วอลนัทเลือดไม่ลดนะครับแต่ร่มไม้เซียนเราเลือดลดแทนโอ้โห น้องขอเรียกว่าอะไรนะ น้องจะเป็นแม่พระเกินไปแล้ว อุ้ยแต่ซอมบี้ไมเคิลแจ็คสันตัวนี้มันถึกเกินว่ะ ถึกจนน่ากลัวเลย เกือบแล้ว สร้าง obsidian ทอวอลนัทเลยอันตรายครับ แต่ว่าถึงน้องจะแรงขนาดไหนอ่ะถ้าเจอซอมบี้ถึกๆมันก็ตามนั้นเลยครับมันก็เล่นยากหน่อยนะ ซอมบี้มันถึกมาก เดี๋ยว โอเคแถวหน้าพร้อม โอ้ยซอมบี้ตัวนี้มา ยา ไหว <coughs> อันนี้ง่ายครับเพราะว่าแค่นี้น่าจะผ่านแล้วมั้งนะ ถ้าไม่ผ่านก็ตามนั้นครับระเบิด เดี๋ยวใส่ก็อีกอ่ะลมไม้เซียน ใส่ลมไม้เซียนไปเรื่อยๆ โอ้โหโคตรเถื่อนอะ แบบว่าบึมบัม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 เซมเบ้ เชื่อปะตอนผมจำได้ว่า ตอนที่ผมเล่นด่านหิมะผมเกลียดไอ้ตัวเมื่อกี้มากเลยอะ ไอ้ตัวที่มันเหมือน วัวมันชื่ออะไรนะ ไอ้ตัวใหญ่อะโคตรเกลียดเลยนะเว้ย โอ้ย กระจุย โอเค อีกตัวหนึ่งเนาะให้มันเต็มช่อง แมปแมปแมป โอเคอันนี้ก็น่าจะผ่านแล้วนะฮะ อันนี้น่าจะผ่านแล้วแต่ว่า ผมขออะไรอย่างหนึ่ง ผม ขออะไรอย่างหนึ่งได้ปะไอเห็ดแห่งความโลภอ่ะ ผมแม่งขัดใจไปผมอยากสู้มันแบบตอนเนี้ยผมอยากสู้กับมันตอนเนี้ย เห็ดแห่งความโลภใช่ไหมใช้นี่ใช้นี่ใช้นี่แล้วก็เหรียญเงินเนาะมานี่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  ปึ้ม มา ขอสักทีเถอะ เนี่ยเห็นไหม อ๋อใช่อันนี้คือผมสลับมาตอนกลางคืนนะครับเนี่ยเห็นไหม มันจะอัญเชิญซอมบี้ตัวถือธงมาเนาะ ซึ่งตอนนั้นนะผมทำเป็นแค่รูปให้ดูนะครับว่ามันสามารถอัญเชิญตัวไหนได้บ้าง อุ้ยดาวไฟ เมื่อกี้ทุกคนเห็นดาวไฟนะครับเดี๋ยวผมเอาไว้ทำคลิปทีหลัง ต้องถางทิ้งก่อน ต้องถางทิ้งก่อนเดี๋ยวผมเห็นเอฟเฟกต์ ถางทิ้งก่อน เดี๋ยวดาวผมเห็นดาวไฟผมรีบถางทิ้งเลย ที่ผม ใช้เห็ดแห่งความโลภเมื่อกี้เพราะว่าผมเห็นว่ามันเป็นตอนกลางคืนเว้ย ถ้าตอนกลางคืนอ่ะมันจะ summon ไอตัวซอมบี้ทอวนัทถือธงมาแต่ว่าถ้าเป็นตอนเช้าอ่ะมันจะ summon ซอมบี้สัตว์ราจารย์ก็คือไอตัวที่เป็น newspaper zombie old man wheelchair ชื่อยาวเหลือเกินนะฮะ ตอนเช้าจะ summon ตัวนั้นตอนกลางคืนอาจจะ summon ไอตัวถือธงเมื่อกี้ตัวดำๆอ่ะนั่นแหละ อันนี้ผมแค่อัญเชิญให้ดูนะครับเพราะว่ามันเป็นด่านกลางคืนพอดีไงผมก็แบบ พอดีเป๊ะถึงเอฟเฟกต์มันจะน้อยแต่มันโหดนะ แต่เสียดายครับผมลืมไอ้ตัวที่มันอยู่บนฟ้า ผมลืมแบบเอามาเล่นด้วยเนาะใน EP นี้ก็ขออภัยด้วยนะครับอุ้ย เฮ้ยมัน drop เฮ้ยตัวไหนมัน drop อันนี้มาวะเนี่ยกาแล็กซี่ มันคือ White Hole ป่ะเนี่ย ตัวไหนวะ แต่รู้ว่าบึมบัมเซมเบ้แน่นอนครับ ผมคิดสภาพตัวเองตอนที่แบบ เราไม่ได้แบบ custom ให้เงินมันเยอะๆอะ ยังไงก็แพ้ครับ <laughs> เชื่อผมปะถ้าผมไม่ custom เงินให้มันเยอะๆขนาดนี้ยังไงผมก็แพ้เว้ย น่าจะสู้ไม่ทันอะ แม่งมาเยอะจัง โอ้ยนี่ก็ถึก โอเคครับใครที่ชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องสุรพัฒน์ไปด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ